ง
เออ
เด็กๆเตรียมอันนี้มาหรือยังโอเคเก่งมาก โอ้ยไม่เห็นเลย เห็นไหมในจอไม่เห็นเลยกระดาษกระดาษ ทำไงจะเห็น นี่
นี่อะไรเนี่ย
เห็นกระดาษไหม
ติ้งเลยดูดูดูมีติ้ง
เอาละค่ะ คนละ
สวัสดี สวัสดีครับพ่อคอแมว
<laughs> คุณหมิว
ยี่สิบคน
โอเค
อันนี้ตะวันพูดเองครับ
ครับเก่งมากครับตะวัน เอาละค่ะตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วปิดไมค์เลยค่ะ ปิดไมค์ฟังคุณครูก่อนนะคะ อ่าเก่งมากปิดไมค์เองด้วยเยี่ยมมาก อ่าทีนี้มาดูที่กระดาษของพวกเรานะคะนี่
สวัสดีครับคุณครูจอมกล
อ่า อ่าพี่เจปิดไมค์ก่อนนะลูกจะเริ่มสอนแล้วค่ะ โอเคเด็กปิดไมค์นะ อ่าปิดไมค์แล้วดูที่หน้าจอครูจงนะ อ่าครูบอมเปิด PowerPoint ให้หน่อยค่ะ ก่อนอื่นวันนี้ครูจงมีนิทานมาจะมาเล่าให้เด็กๆฟังแต่ไม่ให้นั่งฟังเฉยๆ ต้องทำตามข้อตกลงด้วยนะคะอ่าท่านผู้ปกครองช่วยช่วยดูแลนะคะถ้าอยู่ใกล้ๆครูจงจะเล่านิทานเรื่องเดิมที่เราเคยฟังมาแล้วก็คือ
ก็
ใครๆก็ชอบข้าวเกรียบจำได้ไหมคะ
อยากอยากดูเรื่อง
อ่า แต่ว่า
ดัง
มีข้อตกลงใหม่
จับ
มีข้อตกลงมาใหม่ ถ้าครูจงเล่านิทานถึงคำว่ากรุบให้เด็กๆทำแบบนี้ค่ะ
เล่น
น้องรุดดูนะ ถ้าพูดว่ากรุบเด็กๆทำแบบนี้ค่ะยกกระดาษขึ้นมาตีหนึ่งครั้ง ไหนลองสิกรุบ กรุบทำไงคะกรุบ
ตี
อ่าโอเคหนึ่งครั้งนะถ้าคำว่ากรอบก็อีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่า
นี่
กรุบกรอบ
ตรงนี้
ไหนกรุบกรอบให้ดู โอเคทีนี้ถ้านิทานถึงคำว่า กระเจิดกระเจิง หรือกระเซาะกระเซิงหรือกระจัดกระจายให้เด็กๆเขย่ากระดาษค่ะ เขย่าให้มีเสียง อ่าโอเคอ่าทดสอบกรุ๊ปไหนกรุ๊ปทำยังไงกรุ๊ป กรุ๊ป กรอบ
ขอบ
กระเจิดกระเจิง
กระดาษ บัตร
กระเซาะกระเซิง กระจัดกระจาย นะคะเอาละค่ะตั้งใจฟังนะไม่ต้องเขย่านานมันจะแป๊บเดียวแค่นั้นตามคำอ่านนะคะเอาละค่ะเรามาฟังนิทานพร้อมกับทำเสียงตามนิทานที่คุณจงเล่านะคะ
สีเลย
อ่าฟังนิทานกันโอเค
ฟังกูว่าอย่าห่วงเรื่องอื่น
ใครใครก็ชอบข้าวเกรียบ นิทานเรื่องนี้แต่งโดยดร.ขัตติยดาชัยโยนะคะ วาดภาพโดยคุณชลิตาสุทธิยุทธค่ะ ใครใครก็ชอบข้าวเกรียบ กระจงชอบกินข้าวเกรียบในกระจาด เคี้ยวดัง กรุบกรอบกรุบกรอบ
เยอะจัง กบกบกบ
อ่า ดังจนนกกระจอกตกใจบินหนี กระเจิดกระเจิง กระรอกน้องนุชฟังต่อกระรอกชอบกินข้าวเกรียบในกระติกเคี้ยวดัง
ไม่ใช่นี่
กรุบกรอบกรุบกรอบ
เออ รอบ ตาเคยสอน
ดังจนนกกระจิบตกใจ บินหนีกระเซาะกระเซิง กระแตชอบกินข้าวเกรียบในกระบอก เคี้ยวดัง กรุบกรอบกรุบกรอบ
กบกบกบ
ดังจนนกกระจาบตกใจ บินหนีกระจัดกระจาย นกกระจอกกินข้าวเกรียบในกระด้งเคี้ยวเบาๆดังกรุบกรุบ
นี่น้องเอามาเอาให้ เอา
นกกระจิบไม่ตกใจ บินมากินข้าวเกรียบเคี้ยวเบาๆเสียงดัง กรุบกรุบ นกกระจาบก็ไม่ตกใจบินมากินข้าวเกรียบเคี้ยวเบาๆกรุบกรุบ นกกระจิบ นกกระจอกนกกระจาบกินชอบกินข้าวเกรียบ ใครๆก็ชอบกินข้าวเกรียบ เบาเสียงหน่อยเด็กๆกินข้าวเกรียบกันเบาๆ กรุบ กรอบกรุบกรอบ เอาละค่ะ เด็กๆค่ะ วางกระดาษลง วางกระดาษลง วางกระดาษลงแล้วฟังครูจงนะคะ ในแต่ละวันพวกเราจะทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเรียงลำดับถูกไหม เหมือนที่เราเรียนเรื่องเวลากลางวันกลางคืนเราตื่นตอนเช้า แล้วเราก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไปจนเย็นถูกไหมคะ มีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียงลำดับ เช่น การเจริญเติบโตเด็กๆดูในภาพค่ะ เป็นเด็กก่อนแล้วก็ค่อยๆเติบโตจนเป็นผู้ใหญ่ไปจนแก่เลย คนเกิดมาแก่ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้ ต้องเป็นเด็กแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโต มีอะไรอีกนะที่เรียงลำดับอ่ะเด็กๆดูไก่ค่ะไก่ ไก่ออกไข่มาเป็นไข่ก่อน แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นแม่ไก่ เกิดมาโตเป็นแม่ไก่เลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ
ยังตามดิ
มาดูซิมีอะไรอีก
นี่
ต้นไม้ เห็นไหมคะ ปลูกต้นไม้แล้ว
ไปจาก
ต้นเล็กๆ
จาก
ค่อยๆเติบโต อ่าดูครูจงมีอะไรมาอวด
เรียนดู
ต้นไม้เล็กเลย
ดูครูจงมีอะไรมาอวด
ไม่เห็นต้นไม้เลย
จงนะคะ
เออ
ปิดก่อน
เล็กเกินเลย
อ่าเด็กๆครูจงมีอะไรมาอวด เด็กๆว่าที่ครูจงถืออยู่คืออะไร
เดี๋ยวอลิสเดี๋ยวเพิ่ง ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ค่าบอก
เห็นไหมคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ค่ะอลินเก่งมาก
ก็ดัง
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้ เกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
ต้นไม้ ค่ะ ลูกจงถือ
อ่า เด็กๆมาดูครูจงมีอะไรมาให้ดู ตอนแรกก็เป็นเมล็ดพืชเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นดินนะเนี่ย อันนี้เป็นดิน ก็เอาไปปลูกแล้วค่อยๆลดน้ำ เป็นไงคะ โตขึ้นไหม อ่า ต่อมาก็โตขึ้นอีก โตขึ้นอีก ต่อมาก็ โตขึ้นอีก คุณจงเรียงถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ
อ่า
ครับ
เป็นแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ
เป็นแบบนี้ได้ไหม
ถูกครับ ครับ
ถูกเข้า
เป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
ถูก
แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ไหม ได้เหรอ
ได้ครับไม่ได้ครับ
มันโตแล้วมาเล็กได้ไหม ไม่ได้ มันผิดใช่ไหม
ชน
อ่า มันจะค่อยๆเจริญเติบโต เหมือนกันค่ะ วันนี้ครูจงมีกิจกรรมพับกระดาษให้เป็นเครื่องบิน ไหนกระดาษของเด็กๆเอามาหรือยัง เอามาหรือยัง
มาแล้ว
เอาละค่ะ คราวนี้ คราวนี้เด็กๆดูใหม่
มาแล้วครับ
ครูจงมีวิธีการพับจรวดมาให้เด็กๆตามขั้นตอน เดี๋ยวเด็กๆดูแล้วทำไปด้วย
เฮ้ยชอบจรวดอ่ะ อยากจะรวด
ดูแล้วทำไปด้วยนะคะ อ่า มามาดูการพับจรวดไอ้พับกระดาษกัน ทำตามนะคะ เด็กๆดูนะ รอเดี๋ยวนะกำลังเปิดให้อยู่ อ่า เห็นหรือยังคะ
ยาว
อ่า แป๊บหนึ่งนะลูก
ครับ
อ่า เห็นหรือยังคะ
แล้วครับแล้วครับ
อ่า ทำตามเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง อ่าครับ
เอาสอนเนี่ย
ถ้าเน็ต ถ้าเน็ตมันกระตุกเด็กๆก็ค่อยๆดูไปนะลูก หนึ่ง อ่า พับครึ่งแล้วก็เปิดออก ขั้นที่สอง พับมุมบนค่ะ
ที่สองเปิดครั้งที่สองอันนี้
อ่า เด็กๆมีผู้ใหญ่ช่วยด้วย คนไหนทำไม่ได้เองทำเลยค่ะ คนไหนทำไม่ได้ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ขั้นที่สาม
มันไม่ตรง
ทำตามไปค่ะ ทันไหมลูก ทำทันไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ พับสาม ไอตัวแหลมลงมาจนชิดมุมข้างล่างเลย
จะเล่นเล่นเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ย
ทันไหมคะ
ทันครับ
โอเคเก่งมากครับ
จุดหมายเหรอ
ครับ
ต่อไปค่ะ
อ่าทำเหมือนคุณครู นี่นี่นี่ทำแบบกลางแบบนี้
เนี่ยโอเค
ต่อไปค่ะ
ถ้ามันไม่เป็นหรอ
เนี่ยเนี่ยดู อืม
ไม่ได้ นั่นแหละทีนี้ถึงว่า นั่นแหละทีนี้
เองนะเป็น
นะครับสามเหลี่ยม
จับ ก่อน
สามเหลี่ยมดูเก่งนะ เออ
ทำ
เปลี่ยนต่อ
เปิด
ตามไปนะคะ ทำตามไปเรื่อยๆในคลิป
ว่า ให้เป็นสามเหลี่ยม ข้างบนข้างบนแต่ละอย่างนะครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวข้างนี้เท่ากันนะ
ง่ายนะ
แล้วเราไม่เป็นนะแบบไม่ได้ไหมแม่
ตัดใหม่เลยนะ
เดี๋ยวทบทวนใหม่อีกรอบลูก ค่อยๆทำไปช้าๆ
ไม่ได้
นี่เขา
เนี่ยมัน กลาง
ต่อไปไปไป
ก็คือให้ ก่อน
อืม
ว่าช่วงเครื่องบินจะได้เล่น เรือเอง
เอาใหม่ข้าง
ผมก็
ทำเสร็จแล้วแม่ทำเสร็จแล้ว
อ่าคุณจงก็พับตามแบบเหมือนเด็กๆเลย
อืม
อ่าตัดกลับมาดูที่คุณจงนะคะนี่ไงเครื่องบินของคุณจง
ดูมุม
นี่
กดมุม
เด็กๆได้เหมือนคุณจงไหมยัง
อืม
อ่าถ้าเด็กๆทำตามขั้นตอนนี้จะได้จรวดแบบนี้ ใช่ไหมแต่ถ้า เราทำข้ามขั้นตอนมันจะไม่เหมือนต้นแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆเอาสีระบายตกแต่งให้สวยเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ห้า เห็นไหมตรงนี้
เอาไป ล่อนดูซิเอาไปพุ่งที่กลางแจ้งว่ามันไปไกลแค่ไหนแต่
ดู
การพับ
สี
แบบนี้ไม่ได้มีแบบเดียวให้เด็กๆไปคิดวิธีพับเพิ่มเติมนะคะ
มาแบบ
มีได้หลายแบบแล้วลองไปพุ่งดู ว่าแบบหน้าพุ่งไปได้ไกลที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่
ครับ ครูตรง
ได้ไหมคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โอเค
ได้ครับ ได้ครับ
ไหนโชว์ไหนใครได้แล้วโชว์ให้ดูหน่อยค่ะยกขึ้นมาชูขึ้นมา
อืม
ไหนขอดูหน่อยน่ารักมากโอ้เยอะเลยโชว์โชว์ให้ดูหน่อย
ได้ครับ
เลย
ค่ะใครได้เครื่องบินแล้วโชว์ครูจงหน่อย โชว์มาใส่กล้องให้ดูหน่อยน่ารักมาก เดี๋ยวลองพับ หลายๆแบบนะคะหาดูในอินเทอร์เน็ตให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหาให้ดูว่ามีแบบอื่นอีกไหม
แล้วผมจะทำแบทแมนบ้างครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเอาหลายๆแบบไปแข่งกันดูอันไหนจะไกลที่สุดนะคะอ่ะปรบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ ปรบมือตัวเองหน่อยเยี่ยมมากเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราพบกันเท่านี้ไหนเรายังไม่ได้แชะรูปเลยอ่ะวันนี้ไหนหันมายิ้มแชะรูปให้
โอเค
เดี๋ยว
หน่อย
ที่ถ่ายตรง
อ่ะสองนิ้วสอง
มองอะไร
นิ้วสองนิ้วสองนิ้วสองมือ
อย่างนั้นน่ะ ว่า
สองนิ้วสองมือ
มองกล้องตะคิง
หนึ่งสองสามยิ
กล้อง้ดีๆค่ะ
ม หนึ่งสองสามอ่ะสองนิ้วจิ้มแก้มสองนิ้วจิ้มแก้ม
ยิ้ม
สองนิ้วจิ้มแก้มรอ
เลยยิ้มเลย
รอก่อนนะรอก่อนนะแป๊บนึงนะ รอก่อนนะรอกล้องก่อนรอกล้องคุณจงแป๊บนึง
ทีม
ดังเขาเลย
เอาละ
มองกูมองกูจง
หันหน้ามาหันหน้า หันหน้ามา หนึ่ง สองสามยิ้ม
ยิ้ม
โอเค วันนี้เราพบกันเท่านี้เดี๋ยวครั้งต่อไปคุณจงนัดอีกทีนึงแล้วเจอกันใหม่นะคะ โอเค
ตำรวจ
สวัสดีค่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ
เลิกแบบนี้
ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆโอเค
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครูตรงคน
ครับสวัสดีค่ะ